บ่แม่นผู้อื่นออกมากันได้เหมือนพญายโมดออกมาค่ะ
ตอนนี้อานิสงส์แนวใดแน่บ่ได้บุญหลายๆที่คุณย่าไปพ้ออานิสงส์หลายๆที่สุดเลย
อันนี้สงฆ์ที่ได้หลายที่ค่ะ
เอออานิสงส์ที่หลายเป็นป้ายกันเห็นนี่ที่การ
ที่ที่เป็น
สะสมบุญของเฮาเนี่ย
ที่ที่เป็นป้ายสะสะสมบุญที่ค่ะ
เออที่ได้บุญอานิสงส์หลายกว่าหมู่นี่ เฮาเฮ็ดหยัง
เอาอันอันอันอาจารย์มันมีเท่าเท่ากันกับกับลายได้ค่ะ
อืม
อัน
อืมคือจั่งใดแน่
มันเป็นเท่าเท่ากันคือ จัง ไออันนี้สงฆ์ที่ฉันเห็นป้ายหนึ่ง ว่าว่าบ้านป้ายของผู้อื่นหรอก ป้ายของอาจารย์นั่งตุปูดอยู่นี่ละ
อืม
ฉันเห็นป้าย ฉันเห็นป้ายขึ้นว่าอันนี้สงฆ์ในที่ฉันถามนี่หนึ่งป้ายที่พระองค์ไหนที่เพิ่นบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจที่เพิ่นออกบวชนี่อันนี้เพิ่นว่าสูงสุด
อืม
อันนี้อันนี้นี่คือพระพงษ์เพิ่นบอกให้ฟังได้ค่ะ คือจังหลวงพ่อสั่นแม่นเจ้าแม่นเสียเอาลูกเอาเมียมาแต่ไสก็ตาม
บ่เคยเอาเที่ยวอย่าเว้า มี
แม่นเจ้าสิบ่แม่นเอามาเอามาเจ้าสิไม่ลูกไม่เมียมาเจ้าตัดออกมาบวชได้เจ้า
เออ
ตั้งใจปฏิบัติเจ้าบ่ บ่ได้ผิดขอศีลขอธรรมจักเม็ด
อืม
เจ้าตั้งท่าตั้งใจปฏิบัติก็คือสูงสุดเพิ่นบอกคือสูงสุดแล้วหาที่จะเปรียบเสมือนไม่ได้แล้ว
เป็นนักบวช
ค่ะนักบวชค่ะ ถ้าสร้างวัตถุมันเนี่ยมันบ่ซ้ำนักบวชเด้ค่ะ
การอานิสงส์ในการบวชพระนี่ก็มากหลายแม่นบ่
มากมากค่ะ
บวชไผก็ตาม
บวชไผก็ตาม
เขาเป็นเจ้าภาพบวชให้ก็ก็อานิสงส์แห้งอยู่แม่นบ่
จ้าแห้งค่ะ อันสิหาที่เปรียบไม่ได้คุณบอก
ก็รู้อยู่หรอกแต่อยาก ตอกย้ำอีกอยากมั่นใจอีกว่ามัน
จ้า
ได้แห้งคือเขาเข้าใจบ่จังซี่นะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
เออมันสิมันคงตัวบัดนี้
อัน
ครับ
อันอันถ้าว่าอัน
สบาย สา
มีลูกมีเมียมาแต่ใส่ว่าแต่เจ้าตั้งใจว่าแต่เจ้าตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบวชแล้วไหมคะ
ผมผมใส่
อืม
อืม
เคลื่อนอันเก่าเคลื่อนมันผ่านไปแล้วไหมคะเฮาสิตั้งใจเอาใหม่นี่ค่ะอันนี้ก็สูงสุดคือกันเนี่ยบ่บ่สูงนี่ค่ะเพิ่นตั้ง
หลวงพ่อเพิ่นบวชมาจากชาติหรอกก็
อันที่ฉันเห็นป้ายสามชาติเลยเด้อค่ะ
สามชาติ
จ้าสามชาติชาติที่สี่นี่เด้อค่ะ
แต่ละชาติบ่เคยมีคู่ครองจักชาติ
บ่บ่บ่มีจักชาติค่ะ
นั่นน่ะ
ปอดไอ้สร้อยเลยเนาะ
ปอดตะพุ่นเลย
อันนี้ก็ปอดนี่
ก็จะน้ำหาว่าเห็น
ปอดนี่ก็ได้นี่
ก็จะไปอาบน้ำมนต์ว่าพระแท้กันก็จะหนีมาผิดไหม แสดงว่าก็จะว่ามันใจ
เจ้าตาว่าถึงของห่าง
จ้า
เอ้าพระจะไหนก็ว่าพระแท้พระบ่ได้เมียนไหมครับ
ผู้ใดได้แม่หลวงพ่อเดี๋ยวนี้
จ๋าก็เรา เขาไปหาพระครูเอาหนีมาผิดไหมแสดงว่าบ่
อัน อันนี้ อันอันนี้ อันนี้อันนี้อันพาที่เพิ่นเสกนี่ที่ที่ว่ายังอันผู้บ่เคยได้เมียกับผู้เคยได้เมียแล้วสิอยู่อยู่คนละเล่มกันเด้
ที่
ค่ะบ่ได้ร่วมกันเด้ค่ะ
ที่ได้อยู่นำกันบ่เนาะ
เยอะเยอะจ้า อันนี้สิเป็นสีอันอันเหลืองอ่อนไปหาขาวด้วยค่ะ
หลวงของหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ ป้ายฉันเห็นอยู่ในป้ายในเล่ม
คือบ่ขาวว่าซั่นน่ะคือมีเหลืองอ่อน
บ่ขาว มันเป็นเหลืองอ่อนค่ะเพราะว่าอันนี้คืออันคือสุดบริสุทธิ์เลยค่ะ
โอ
เออ
ขั้นถ้าได้เมียมาเทียนึงมันสิมีแต้มมีเครื่องหมายแต้มเลยค่ะเป็นเหลืองอ่อนด้วยกันแต่สิมีแต้ม
้ รู้จักบ้านชาติแรกเพิ่นหลวงพ่อนี่เขาเป็นนี่หยังเพิ่นนั่นเป็นพระแล้วเพิ่นได้อยู่จักปีอายุจักปีเพิ่นมรณภาพ
อันนี้บ่ฮู้ค่ะ
โอ้เขาบ่ได้บอก
ฉันเพิ่นบ่ได้บอก
มีแต่ว่าสามชาติซื่อ
มีแต่ว่าสามชาติซื่อๆค่ะ
โอ้ ที่ว่าชาติได้เพิ่นสร้างโบสถ์อีกหลังหนึ่ง
อันใดก็ที่ว่าสั่งโบสถ์ด้วยค่ะ
เออชาติ
อันอันอันนี้บ่ได้ถามค่ะ
บ่
จ้ะอันตัวนี้คือฉันบ่ได้ถาม
อืม
อันนี้คือตัวบ่ได้ถามหาลังเทียฉันสิถามไปอันอย่างอื่นของโยมเขากับเขาก็บ่ให้เฮาถามหลายเพราะว่าเขาเขาย่านเขาว่าย่านย่านเอาอันนี้ใส่ลงโสใส่ ใส่ลงเย็น
อืม
ยันทางโลกเนี่ยเอาเฮาเข้าโรงก่อน
งานทั้งโลกเอา
เขาบอกเขาบอกว่าถ้าหัวใจมันเย็นเขาว่าเข้ายาก
อืม
ดีไม่ดีเข้าไม่ได้เลยเขาบอกถ้าหัวใจเย็น
อืม
ที่ไปขั้นถ้าหัวใจเย็นที่พระจรมันจะอ่อน
โอ้
อันนี้อันเมื่อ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 ฉันตายเขาบอกว่าข้างข้างหนึ่งมันอ่อนแล้วนะเหลือข้างเดียวเขาบอกค่ะไต่หู
อืม ก็เลยเฝ้ากลับ
จ้ะเพราะว่าเหมือนกับเขาดู
คุณย้ายไปนี่ในในบรรยากาศจังซั่นในเวลาห้องเวลาจังซั่นมันบ่โดนมันบ่เข้าเดียวมันบ่
บ่โดนอุ้ยจวดบ่เดียวถึงแล้วไหมค่ะ
บ่หมายถึงว่าที่ไปเห็นนั่นเห็นนี่มันใช้เวลาบ่โดนมันบ่
บ่โดน บ่บ่โดนบ่โดนค่ะแต่เขาใช้จำขึ้นมาให้เบิ่งเขาก็อธิบาย ปรากฏว่าสมองมันก็จำจำแม่นค่ะ
แต่ว่าโลกมนุษย์นี่ สองสาม ชั่วโมงแล้ว
มันสิบ่โดนค่ะไปลังหมอเนี่ยบ่ได้พ่อคันแม่นเทียบว่านาทีบ้านเฮาบ่ได้พ่อนาทีเลยค่ะ
อืม โอ้แต่ว่าโลกมนุษย์นี่เป็นชั่วโมง
ค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยังว่าฉันไปสอน สะดอกไม้สวนดอกไม้เพิ่นไปเห็นสวนดอกไม้แต่ไปเห็นสวนผักแต่หลวงตาเที่ยงมีป้ายเธอเลยอยู่
อันนี้ เอาอีกละ
อืม
ที่ไปปลูกผักแล้วก็ขึ้นไปนี่
โอ้มีฮอดป้ายติแม่
แม่นค่ะ
โอ้
กลับก่อนบ่เอาเออ
จ้ะ หลัก
พระได้จบได้หรอแม่
ใกล้สิจบแล้วค่ะ
ไปจบแล้วสิ
ผู้ใดฟังบ่สุดก็สิอานิสงส์บ่ได้หลายก็หมู่นั่นล่ะ
จ้ะ จะใกล้สิจบแล้วค่ะเพราะว่าลงอันพอดีอันลงมาหานานานาเปรตของของผู้หญิงที่เปรตบักมีบักม่วงเปรตสารพัดเปรต
เออเออ
ค่ะ ที่สารพัดเปรต
อืม
นี่แหละเอาเอาของเพิ่นมาเป็นของเจ้าของเปรตโลภเอาที่ดินวัดกันนี้เลยค่ะ
อืม โลกที่ดินวัด
จ้าเปรตยับเอาอันที่อันวัดเพิ่นให้เป็นหนทางแล้วมาโลภเอาที่อีกก็มีได้ค่ะ
อันนี้แม่นแท้แน่นอน
นี่ล่ะเพิ่นเขาเขาเขียนไว้ว่านานาเปลี่ยนฉันสอนอยู่ตัวนี้ค่ะเพราะว่าฉันอยากรู้ว่ามันมีอะไรแน่มันมาหลายแท้
อันนี้แน่นอนเสียเลยอัน
อันเพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้คืออันอันเจ้านี่น่ะ
เป็นไหน
ผมเห็นนี่
เนี่ย ยับเอาที่ดินวัด
เห็นเปรต สูงท่วมกุฏิพุ่นขาวจานทัน อันบ่มีตามีดังมีปากท้องบักน้อยสำองแดง
ถ้าถ้าไม่มีตาไม่มีดังมีปากคือคนมีแต่อยากได้เลยอาจารย์อย่ามีคนมีแต่ความโลภมีแต่ความโลภคือตาสิปิดเลยค่ะ
ที่ แม่นบ่เนาะ ขาวคือขี้ฟ้านี่ล่ะสูงท่วมกุฏิพุ่นน่ะยืนเธอเลยแต่ว่าท้องบักน้อย
จ้าบ่มีหูมีตา ถึงว่า ใส่ใส่ใส่กรรมใส่กรรมกับเปลี่ยนแล้วเกิดมาเป็นเด็กหน่อยก็เป็นคนเสียเสียตาตาเสียตาเด็กตาหน่อย
อืม
พวกพวกบอดพวกบอดมาแต่เกิดก็ตาลิบตา ตาท่อมาแต่เกิดนั่นนั่นล่ะ
อานิสงส์ในการสร้างเฮ็ดบาปยังไงก่อน
พวกตาลิบเนี่ยที่ยับเอาทางวัด
โอ้
ยับเอาขี้ดินวัด เอาเอาเอาของผู้อื่นก็ก็ก็ยังได้เว้าได้ขึ้นลงขึ้นศาลเลยเอาของวัดนี่ติ มันหนักหลาย วัดจงดินไว้เฮ็ดทางเจ้าของยับเอาซ้ำ เกิดมาก็เป็นคนบ้าใบเสียคิดว่าคิดบ่ค่อยเต็ม ลาจากสันนั่นแล้ว บัดนี้พอพอพอดีมาเห็นพวกอัน อันที่ที่น่าน่าน่าเปลี่ยนห่มขาวถือขาวเนี่ยก็เป็นมือถือสากปากถือศีลเห็นไหมคะ
อืม
บวชโกนหัวยังปนหัวยังดีแต่ว่าเป็นเปรต
อืม
เขาได้เขียนว่านานาเปรตมันผสมกันมันหลายเขากำจัดเป็นไฟเป็นไฟไว้ ฉันว่าเอาจังสี่ก็มีติหลาย
ไปยากกันไปเถียงกันบ่
ไปไปเบิ่งหลาย
ซุ่มแม่ขาวอะ
เป็นเปรตเพราะว่าหนึ่ง
ว่าแม่เขากับแท้นั่น
ละเมิดทั้งเพศขึ้นกับพระแล้วที่ ไปเป็นกันกับพระแล้วที่
อ๋อเออเออ
พระก็เป็นเปรตไหม
เออ
เออ
แม่ขาวก็เป็นเปรตไหม
เออ
นักบวชก็ยังว่าจะไปเจาะจงวันนั้น
เจ๊
ก็ยังว่านักบวช
อืม
พระก็เป็นเปรตแม่ขาวก็เป็นเปรต
เออเออ
แล้วได้ยังก็ค้นเอาไว้ค้นเอาไว้อันทางเทียแบ่งเอาไว้บ่ท่านไหนให้พระแล้วก็แบ่งเอาไว้
อืม
อันนี้สิเอาไว้ให้ลูกให้หลานอันนี้สิไว้ให้ผู้นี้อันนี้สิไว้ให้ผู้นั้น
อ่า
ก็แบ่งไว้ตัวเจ้าของเป็นผู้จัดพระเขา
อืม
อันนี้เขาได้เขียนว่าว่านานาเปรตมันมีป้ายอยู่ค่ะมีซื้อเลย มีป้ายมีอันนั้นหลายกะ อันที่อันไปเห็นมาเนี่ยกะ ไม่ไม่ไม่แค่นี้เลยค่ะเด้ออันนี้กะ
อ่า